อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์วันนี้อาจารย์อานนท์เนี่ยได้แชร์ข้อมูลนี้มา นั่นก็คือข้อมูลการละเมิดสิทธิมนุษยชนและการถูกอุ้มหาย ในสมัยของสองพี่น้องชินวัตร
อืมค่ะ
นี่ตารางนี้ฮะ
ค่ะ
อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เนี่ยเอาขึ้นใน Facebook นะฮะ
เหรออ๋อไหนไหน
นี่ เราเห็นการออกกฎหมายยุคนี้ใช่ไหม
ค่ะ
กฎหมายป้องกันการอุ้มหายการทรมาน
ค่ะ
นะแล้วคนนี่ก็พยายามไปปั่นไปโจมตีว่าโอ้โหนี่ราวกับว่าการอุ้มหายมันเกิดขึ้นเยอะสุดในยุครัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่แหละแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่เลยนะครับ
อ๋อ
แล้วต้นทางที่ต้องทำให้มีการผลักดันกฎหมายนั้นน่ะก็คือกรณีของ ทนายสมชายนีลภัยจิต ทนายสมชายนี่ถูกอุ้มหายไป12 มีนาปี 47 นะในยุครัฐบาลคุณทักษิณนะครับ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวลองเอาภาพนิ่งกันเลยข้างบนเมื่อสักครู่นี้ทนายสมชายนะฮะ ถัดมานายเจริญวัฒน์อักษร อันนี้ถูกยิงตาย 21 มิถุนายนปี 47 อันนี้แกนนำท้องถิ่นบ่อนอกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมานายสุรพลอันนี้แกนนำเครือข่ายป่าชุมชนนะฮะถูกยิงตาย 11 สิงหาปี 47 นะ อีกท่านหนึ่งคุณ ภักวิภาเฉลิมกลิ่นอันนี้นักสิทธิมนุษยชนหญิงนะฮะถูกยิงตายเมื่อ 14 ตุลาปี 47นั่นก็รัฐบาลทักษิณ
ค่ะ
ถัดมาอีกเหตุการณ์ตากใบนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นะเสียชีวิตไป 85 คน นะ25 ตุลา 47 ยุครัฐบาลคุณทักษิณ
ค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์กือเซะ นะเหตุการณ์กือเซะก็ 28 เมษายน 47 ยุครัฐบาลคุณทักษิณ พระสุพจน์นะพระสุพจน์เป็นพระที่ปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ ถูกลอบสังหาร 17 มิถุนา 48 ทั้งหมดที่อ่านมาเมื่อสักครู่นี้ยุครัฐบาลคุณทักษิณนะ
ค่ะ
แล้วถัดมายุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็มีการอุ้มฆ่าคุณเอกยุทธ์
อืมอืม
นะเกิดขึ้นในยุคนั้นแต่ไม่มีหลักฐานว่าไปเชื่อมโยงกับ ตัวของผู้นำรัฐบาลนะแล้วก็เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือบิลลี่นะ
ค่ะ
นายพรจี รักจงเจริญ
ค่ะ
อันนั้นถูกอุ้มหายตัวไป 17 เมษายน 57
คือบิลลี่เนี่ยถูกวิจารณ์เยอะว่าเป็นฝีมือและเนี่ยที่เขาโจมตีกันในทวิตเตอร์ไงเพราะว่าเพิ่งมาเจอศพในรัฐบาลชุดนี้
แต่วันที่หายตัวไปตั้งแต่ 17 เมษายน 57 เห็นไหมฮะ
ใช่คือพูดไม่หมดไง
นี่อันนี้เฉพาะบางส่วนนะ
ค่ะ
แล้วจะเห็นได้ว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนการอุ้มหายเนี่ยเกิดขึ้นทั้งหมดนี่ไม่ใช่ยุคนี้นะ
อืม
แต่นั่นคือที่มาที่ไปว่ามีการเรียกร้องให้ออกกฎหมายออกกฎหมาย
ค่ะ
แล้วกฎหมายมันมาออกสำเร็จในยุคนี้
ใช
แทน่ที่ยุคนี้จะได้เครดิตกลับกลายเป็นถูกด่า
ใช่
อันนี้น่าแปลกใจมากนะว่าขบวนการปั่นข่าวมันเป็นยังไง
ค่ะ